โอเค ก็เดี๋ยวได้เวลาย้ำอีกสักที <laughs> นะครับ ก็คือว่านี่คือการตะลุยโจทย์นะครับ น้องควรต้องผ่านความรู้มาบ้างเนาะ แล้วก็จะได้ ควรที่จะได้ลองนะครับ ฝึกทำมาก่อนด้วยความตั้งใจในการอ่านโจทย์ให้รู้เรื่อง เพราะว่าเวลาพี่ส่ายเฉลยจะได้ตามทันนะครับ ในข้อที่สองนะครับ ความรู้มันจะอยู่ในเรื่องบทที่สามนะ มวลแรงและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะฮะ และก็อยู่ในหัวข้อที่แปดนะครับ ก็คือเป็นระบบมวลถ่วงน้ำหนัก โอเค วิธีการไม่มีอะไรมากเลย คือน้องต้องเชื่อว่านะครับ ความเร่งของไอ้เจ้าวัตถุสองก้อนเนี่ยมันเท่ากัน โอเคนะ และพื้นมันลื่น ดังนั้นเนี่ยเราก็จะคิดทั้งระบบก่อน คำว่าคิดทั้งระบบ โอเค เรามาดูกันนะ เราจะคิดทั้งระบบนะครับ ทั้งระบบ ก็ถามว่าแรงอะไรทำให้มันเคลื่อนที่ใช่ไหม ก็คือ เอ็ม จี ตัวเนี้ย M ใหญ่ G ทำให้มันเคลื่อนที่ น้องก็ตั้งสูตรว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่ว่าถ้าคิดทั้งระบบเนี่ยต้องเป็น M รวมนะ โอเค แล้วแรงที่ทำให้เคลื่อนที่นะครับ คือแรงเสียดทานมันไม่มีไง ดังนั้นแปลว่าแรงที่ทำให้เคลื่อนที่คือเจ้า M ใหญ่ G โอเค เท่ากับ M รวมก็คือต้องเอา M เล็กนะครับ บวก M ใหญ่ โอเคเนาะ แล้วก็ A เขาบอกว่า เก้า เห็นไหม ก็ใส่เลขเก้าเข้าไป ส่วน G นั้นมีค่าเท่าไหร่ลูก G ก็มีค่าเท่ากับเลขสิบ ถูกไหมครับ โอเค แปลว่าอันนี้คือกระจายเข้าไปปั้งเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น เก้า เอ็ม เล็กใช่ไหม กับ เก้า เอ็ม ใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น สิบ เอ็ม ใหญ่ น้องย้าย เก้า เอ็ม ใหญ่ลบออกจาก สิบ เอ็ม ใหญ่ก็เป็น M ใหญ่เดียวเท่ากับ เก้า เอ็ม เล็กถูกไหม เขาถามว่า M ใหญ่นะครับ คำถามนี้นะ M ใหญ่แป๊บนึงนะฮะ อะไรเนี่ย งง โอเค เขาถามว่าตัว M ใหญ่จะต้องมีค่าเป็นกี่เท่าของ M เล็ก งั้นก็น้องก็เห็นแล้วนี่ กี่เท่าครับ ตอบว่า เก้า เท่า ตอบข้อสาม โอเค จบนะครับ